โอ้โห
สบายดีทุกคนโอ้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 
เขาสิว่าเฮียนสูตรเขาแล้ว
สูตรควาย
เขาอยู่ใช่
อยู่ในสวนมันเผาเด้อ
สวนมันเผา
มื้อนี้สิมาขุดมันเผาไปขาย แต่บ่ฮู้ว่าสิขายหรือบ่สิโพสต์ลงเฟซ
นี่
อันนี้คือสวนมันเผาเนาะ
ปูกเองพี่น้องแมว
ทำไมมัน
แมนเบิร์ด ไปไปขวดหัวมันเผา
ไปไปกวาดเลย
ทีมงานปลากระป๋องเหลืออัดคลิปได้ เขาซื้อไหนมาหวานเลยบ่ด้วยเด่น
แม่น พ่อตู้เลาซื้อ ซื้อมาเป็นโลแล้วก็มาขุดคูขึ้นสูงสูงแบบว่าให้มันเป็นคูให้ ให้หัวมันตึงหั้นเดะ
แต่หัวมันอยากตึงเนาะ
อา
เฮาบ่มีเซ่เฮาก็เฮ็ดในนี่แหล้ว
อา อยู่เซน่ะมันสิสำบายกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นดิน
แม่น
ดินเพียงเกาะ ดินทราย
ซ้าย โอ้ย เป็นได้เดียวเด้ฮะ
เราขวดได้แล้วเราก็ไปล้างให้มันขาวขาวแล้วก็มามัดมัด
แล้วก็ไปขายโอ้
อืมโอ้
หัวนี้พอดีกินเลยงามๆหัวเป็นโลก็มีจังได๋สิให้เบิ่ง จังได๋สิไปขวด
อืม มีหัวใหญ่ใหญ่อีก ส่ำหัวนี่นี่ส่ำหัวนี่
ใหญ่ ใหญ่ที่สุด
หัวนี่
ใหญ่ที่สุดในโลก
เออ
Okay.
แจ๋
เออ เด้เด้เออ
นี่
อยู่ตื้นเนาะตัวนี้
นี่
โอ๊ย
<laughs> ร้านเลนหลอน เด้
โห
นี่ก็
มันญาดกันใหญ่เดะนี่มันจั่งน้อยนะ
มันก็สิมันสิประมาณนี้เนาะ
อืม
เนาะอีกแล้วนี่เนาะ แต่ว่าเบิดแล้วบ่ อยู่เซ บ้านพ่อตุ อ้าวเราก็ปลูกคือกันเนาะ
โอ้เราเห็น
กันลาวหั่น
อ้า
ปู
ป้า
ขึ้นมาพร้อมกันบูเลย
บาทเดียว กอเดียว หยังเกาะ จุ่มเดียว ยุ่มเดียว
หยุ่มเดียว
อืม แงะอ้า
นี่
ใหญ่เว้ย
ซ้ำนี่ก็หวานเนาะ
อืม
ขวดแต่ละเทื่อหวานหวาน บ่ได้เสียยาเสียเยอะเด้
แล้วก็ มาขุดก็แบบบ่มาขุดเว้ย แบบชิวแห้งนี่นะ เขาหัวเขาเขาให้เขาหน้า
นี่ บ่ต้องย่านแดด
มึงแน่ เฮ็ดเอาเปาะอยู่บักกันขุดนะ
<laughs> คนคุดอะมีแต่หัวหน่อย
อะ มึงแน่ บ่เป็นตะกินเลยอะ
โอ้ยหมดแดงมุดมุด หืมค่อยมุด
มุดพี่อะไรเนี่ย มุดยัวบ่
ครบเจ็บ มุดยัว
<laughs> เอามันมัก มันมักแลในไว้
มุดแลนไว้เท่านั้นแหละ
เด้อะ นั่นแหละ จ้อยนี่ฮอดตอนน้อยเลยให้หมู่ขุด
<laughs> สลัดวะ
อ่ะ
กระเดียวว่าหัวนั่นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงโอ้ยจะไม่เห็นคือมันหยาบแท้
หยาบอยู่
ไงมันหลอกหยากอะ
มันเลาะแบบถ้าปลาเฮิงไปอีกมันก็สิมันสิหยามันแบบได้ว่า
อุ้ย
มันแกะแล้วมันติดเดเปลือกมันน่ะอันนี้เห็นเนาะนี่คุณแล้วมันแกะสำบายยับเข้าไปเบิ่งอืมมันก็สิแกะสำบาย
สดสด สดสดๆจากสวน
จวดจวดรถปั่นถ้าจีกทุ่งยางพู้นแหล้ว
อืม
แซ่บบ่
อืม
กินบ่สิแกะให้
บอ
จิ้มมึงดูอ่ะ
ฉันไม่อยากฉันไม่เท่าไรเลย
หวานหวานนะ
อืมหวานดี
อืมขวดไว้ไว้ในหันวิทมุดนี่นะนี่เนี่ยเนี่ย
ยังบ่พออีกบ่
พ่อบอก
อืม
ได้
อืมเราแกะเก็บแล้วก็ไปเบิ่งอยู่อันนั้นเลยว่ามันสิได้หลายส่ำใด
อยู่เสอยู่สาง
โอเค พอบะ
เอาเลาะมาแก่อยู่
อยู่สาง
ไม่ใช่ก็ได้
เพราะวางเสาเขาก็พูดแล้วน้อยหนึ่งเนาะ
ขุดไปแล้วน้อยหนึ่ง
แล้วผู้ดีไปวัดมื้อนี้บุญบ้านเด้
อืม
มาหลินแล้วเด้อ
มีแตะลูดเด้อบ้านข้อยแต่บ่มีหมาหมุน
เพื่อเอาคลิปลงมากับวิทย์แหละแหละบ่บุญก็ได้ก่อน
ไป
นี่
เด้ไป
มีแต่ใบมัน
เบิ่งอยู่ล้อบัดนี้อยู่ล้อสิหลายกว่านี้
ใบมันลายกว่าหมาก
เขาเก็บเขามัดไว้เรียบร้อย
หมากไปคายบะ
จ้า
มัดไว้ขายจังนะ
ถือเอาอีกละ
อู
ไป้ ย่างๆ
เก็บไปเบิดอีกเพียงอู้แน่อันนี้ก็ลืมเอาที่ดา
เอาเอาโทรศัพท์มาให้เนี่ย
เราชิลืม
ลืมละ
สูบน้ำเอาไหมครับ
เอามาสิ
เอาตัว
โอ้
คุณบดีออกมาได้เลย
เออนะหุ่นบ่ดีออกบ่ได้เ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 ด้อันนี้
นี่ขวดไว้เรียบร้อยนี่มามาหาพันหาพัน
แต่ยังบ่ทันได้ล้างปกติสิล้างแล้วก็มัดอันนี้ประตูเราเฮ็ด
ยังสีล่างให้เขาเข้าไปส่งหอเทือน
ส่งทุกที่
สั่งได้ไปส่งฮอดเรือนจ้า
เป็นพูดแพนด้า
บ้านห้วย
พูดแพนด้าเนี่ยใครบอก <laughs> พี่พูดแพนด้าส่งเรื่องทีอย่าลืมใส่บริการเอ้า
โยๆไปอีหล่าโยไป
อาซื้อ
หาออกได้แบบนี้อ้าหลอนหัวฮะได้ตอนนี้อ้ายุงกินห้าวมึงไหนกินตอนไหนนะ
คือมักยุ่งแท้วะ
นี่สวน
ขนาดอยู่เรือน
สวนก็สิประมาณนี้
ฮะบ่บ่ได้ดึง
ดึงไม้มันออกก่อน
ปลาไปล้าง
นี่ <laughs> มีแต่ใบ
อีโตนที่ตัวเดียวเนาะ
หาตัดเอาบ่บ่
ใส่หัวใหญ่ๆนะ
คือบ่ตัดอ่ะ
นี่หัวใหญ่
ตัดก็ดีเนาะเนาะ
เออตัดเอาแล้วสำบายบ่า
พอมันแม่อันนี้ละพ่อแม่พันธุ์มันน่ะเอาออกเอาในมัน
เจ้าโคตร
อืม
เออ
เจ้าโคตร
โคตรมัน
มีเนาะมาทางไหนขี้ไผ่
อันนี้ก็
เอาไปแล้วหัวหนึ่งบ่เศร้าหัวใหญ่ๆใหญ่ๆ
โครดมัน โครดมัน
ไปวัดกับหัวทำ
ใหญ่กว่าหัวอีก
<laughs> กินได้ได้เบิด
กินจั่งใดเบิด
ล้างแบบนี้เลย
หลังสองสามบ่
อือน้ำมันคือข่อยเนาะ
จังว่านั่งลง
อืม
ประตูละมาให้เรียบร้อย
หากมาของเราบ่ได้มันมัน
โอ้โห
มีหลายแฮงเนาะ
ย่
เนี่ย
อย่อว่าอย่าคืน
มันตีนก็
<laughs> นักโคตร
อะไรนะ
พามันมาไปแต่เช้าได้ถามจุดีน่ะก็ได้
ล้าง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 
หลอย
เออ
ล้างเตรียมส่ง
ไปนั่งท้ายนั่นแหละ
ก็เจ้าสั่งเบิดเลยเด้อลก มีแต่พออยากได้ก็สั่งใหม่แล้วก็มาลกให้
ลกให้ใหม่สดๆโลด
อืมอร่อย รีวิวจาก
กี่คน
<laughs> รีวิวจากสินค้าแท้ หวานแซ่บ
หวานหวาน
แก้ลำบากอีกเนาะตอนนี้เนาะ
<laughs>
อ่ะ
ใหม่ๆนะแกสำบายได้
ไม่เบอร์พรมารู้
เด้ล้างเรียบร้อย นี่
เรียบร้อยแล้วจ้า
มันหาพันใหญ่ๆ
เออ มีแต่ไปเลาะขายบ่ได้เลาะแล้วเนาะโพสต์ขาย
เขาเจ้าสั่งมาแล้วไม่แต่ไปส่ง
อืม
มือหนาขั้นไปสั่งกับไปส่ง
ขุดให้ใหม่ อ้าวผัก
คลิปนี้จบแล้วได้ ใครฝากแน่อย่าลืมกดไลค์
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราหน่อยเด้อ
ติดตามดีกว่า
ติดตามนำด้วย
<laughs> กดติดตามยัง
<laughs>
สิบสองคนอยู่พี่น้องเอ้ยกะย่า
ช่วยติดตามให้แหน่เด้อ
อย่าเอาขึ้นใส่เข่งแม่ลูกมัน
เออ บ๊ายบาย
มามันจะเข่งกันบ่